โยสวัสดีครับ อยู่กับผม Zarkner แล้วก็อยู่กับการเพิ่งตื่นของผม เอ้ยไม่ใช่ แต่ก็เพิ่งตื่นจริงครับ แบบ งัวเงียมาก ซึ่งทางเกมเมอร์โรบอทนะครับ ได้อัพ trailer ใหม่มาแล้วนะครับผมนะ ก็ตามที่เขาได้บอกว่าจะอัพเนาะ บางคนบอกว่า เฮ้ย พี่ครับเขาบิดเนี่ยเขามาอัพวันอาทิตย์ โอเค ผมลืมไปครับ เขาอยู่คนละ time zone ของเรา เวลาบ้านเขาเนี่ยจะช้ากว่าเราหน่อย ซึ่งวันเสาร์ของเขาเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ของเรานั่นแหละครับ เพราะงั้นเขาไม่ได้บิดนะ โดยที่ trailer นะครับก็คือ Dojo Expansion Trailer แล้วก็บวก Showcase นะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าไอ้ Dojo Expansion เนี่ยมันคืออะไร เราก็มาดูไปด้วยกันเลยนะครับผมนะก็เสียงอาจจะงัวเงียงัวเงียหน่อย เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ ไปไปดูกันเลย เฮ้ย เอาวะ อืม ดูเหมือนถ้าให้ผมเดาจากรูปร่างนะครับ ฝั่งแดงเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นแทน อ่า ฝั่งมังกร ส่วนม่วงเนี่ยเป็นฝั่งไฮด้านะครับ ตาม story ที่เขาเกริ่นก่อนหน้านี้เนาะที่เป็นศึกระหว่างเผ่ามังกรและก็เผ่าไฮด้านะครับ อุ้ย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  น่ะ ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่ามันมีอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสองเผ่านี้แบบจริงๆไหมแบบที่เป็นกระบวนท่าหรืออะไรสักอย่างที่แบบ เป็นของสองเผ่านี้นะครับ แบบกระบวนท่าเผ่ามังกร กระบวนท่าเผ่าไฮด้า มันแบบผมบอกจริงๆด้วยว่า trailer ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ สามารถย้อนดูไลฟ์ผมได้นะ ผมไม่ได้โม้เนี่ย ผมพูดไปจริงๆครับ หรือหรือคลิปก่อนก็มีครับ ผมน่าจะพูดไปอยู่นะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ชัดเจนแหละครับ แดงเผ่ามังกร ม่วงเผ่าไฮด้าครับ ชัดเจนเลย ทำไมมันเหมือนผลหนามจังวะยิงออก แต่ผลอะไรอะ เออเออเออเฮ้ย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  โอ้โห เกิน เกินคาดครับแบบ โอ้โห ตอนแรกผม คือแบบ ผมสารภาพเลยผมจินตนาการ trailer ตัวนี้ไม่ออกเลยครับ สุดจริง บึมบั่ม เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่า มันคืออาวุธอันเดียว แล้วก็โจม มันเป็น skill ของอาวุธเลย หรือมีอย่างอื่นมาช่วยเสริมวะ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง
Alright, that's gonna be it for this insane trailer. The fight between Uzoth, the legendary Dragon Talon trainer, versus the leader of the United
อืม มาตาม step เดิมเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด
fire. And I mean that literally, that fight was straight out of
คูณ สองไปนะครับ เอ้ย ไม่ถึงคูณสอง
As you guys can probably tell by now, this update theme has really revolved around the Dragon rework.
หรอกสักคูณ หนึ่งจุดห้านะครับ
I mean, every single part of this update, down to little details, is just a Dragon theme, and I actually really like that. And introducing the new Dragon Talon Dojo area where Uzoth might teach you a couple things about the Dragon Talon fighting style that you guys didn't know before. Also, I bet you guys didn't expect the diamond and chop rework either, huh? Reworks aside, let's talk about the two crazy new weapons that got added to the game, and let's get straight to it. All right, so the first weapon I want to show you guys is the amazing Dragon Heart, which is the newest sword in the game with the cleanest weapon model there is.
Dragon Heart ในมือนะ ครับเป็น
I'm telling you guys, this weapon model is insane.
Dragon Heart เนาะ
Go check it out. Close up right here. Close up of the weapon model. Got some crazy V F X on it as well. All right, so first off, I'm gonna show you guys the Z move, which is Draconic Blitz.
เฮ้ยผมรู้สึกแบบดีใจที่แบบหลายๆ
Here we go. Z move.
อย่างมันเป็นแบบที่ผมพูดอะครับ
This is what it looks like when you charge it. And here we go.
เออผมบอกว่า เฮ้ย trailer ตัวเนี้ย มันจะเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมังกรที่ไม่ใช่แค่ ผลมังกร
Yo, this gets me hyped every time I see it.
ครับ เออ แต่มันเป็นอาวุธ เป็น อะไรสักอย่าง
Next up, we have the X move, which is Eternal Catastrophe.
เป็น Fighting Style มันจะว่าไงอะ
All right, so this one right here,
เป็นเกี่ยวกับแบบของหลายๆอย่าง ที่เป็นเกี่ยวกับมังกรอะเออ
I don't even have to explain this one.
ต้องว่าแบบ นี้ดีกว่า
Y'all can see it right here. It is a big nuke. Boom.
เออ Dragon Heart
Look at that. When you shoot this thing against the surface, look at the explosion and the impact.
จากใจผมนะ จากที่ผมดู skill ตอนเนี้ย
Boom.
มันดูน่าเอามาแบบ
And again.
เล่นสายสแปมเนาะ ไม่ก็ ไม่ก็ฟาร์มอะครับ
That's it for the X move. And then next up, we have the M ones. Let's check out the M ones real quick.
หาเหลี่ยมดีๆ น่าจะฟาร์มได้อยู่นะผมว่า
Looking very nice. All right, next up, I'm gonna showcase the newest gun in the game, which is Dragon Storm.
Dragon Storm
Look at this H D, high quality model.
อื ม ชื่ออัปเดตเนี่ย
Modular, cut to this.
น่าจะแบบว่า
Actually, one of the most clean models I've ever seen on this platform.
Dragon Expansion นะครับน่า
Let's get straight to the M ones.
จะแบบว่า
All right,
เป็น เกี่ยวกับมังกรนะครับ
here we go.
เออ เกี่ยว กับที่แบบเป็นเกี่ยวกับอัปเดต
This thing is fast as a Gatling gun, my boy.
นี้อ่ะเออ อย่างว่าก่อนหน้า เนี้ย
When you pull up, you just let them up on sight.
ก่อนหน้านี้นะครับ trailer ก่อนหน้านี้เป็นการเปลี่ยนที่แบบ ว่ายังไม่ได้เกี่ยว
As you guys can tell, the move
กับอัปเดตเลยนะครับ ทั้งเปลี่ยน
and it shoots once, and you can aim it.
building นะครับเปลี่ยนแบบพวกเกาะเกาะสาม เกาะนะครับ
So the Z move, the first version is on the ground.
rework ปืน ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอัปเดตพวกนี้เลย นะครับเรียกได้ว่า
That's what it looks like when you charge
trailer เนี้ยเป็น trailer
Boom.
trailer ด้วยนะ <laughs> เป็น trailer นะครับ ที่เกี่ยวกับอัปเดตโดยตรงนะครับ
Look at the range of this move. But it looks crazy.
เออเกี่ยวกับอัปเดต จริงๆ อ่ะ
Next up, we have the other version of the Z move, which is the version when you use it in the air. All right, hold on. You jump up, hold Z, Spread your wings and boom! You guys have seen it in the last video, but some of these weapons in the game have auto lock on if your mouse is close enough to that character, all right? As you guys can see, once I'm right here, it doesn't lock on. But if my mouse is in the area where my enemy is at, they auto lock on. Peep that. Peep that. And now we have the X move, which is Inferno Comet. Let me just back up a little bit. I mean, is that good enough? Nah. There we go.
เฮ้ย
You get sniped
ไอ้ Dragon Storm ก็เล่นได้หลายแบบนะ
with this weapon. Hold on.
มี skill กดทีเดียวกด
You are getting sniped with this weapon.
ค้างที่แบบมันเปลี่ยนเลยอะ่ะ มันไม่ได้แบบเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะครับ
The randomness is crazy. To celebrate this update, we need to fire some fireworks, my boy. All right, next up on the list is the reworked fighting style, known as Dragon Talon.
ผมว่ายุคแห่ง สายสแปม
All right, peep the
Dragon Talon rework ครับ
again.
น้องๆ
The new fire animation. Time to show off the M ones.
เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆครับ
Let's get straight to it.
Dragon Talon เหรอ
Boom, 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 boom. So first up, we have the Z move. Peep this.
ผมอ่านไม่ผิดเนาะ มันคือหมัดมังกรครับ
Boom! That boy gone. <laughs> That boy got sent to Narnia. All right, let me get him low because the cool thing about this Dragon Talon Z move, it has another animation when you meet a certain condition. So let me meet that real quick. Once your enemy is low health and you charge with that Z move right here, you hit him with that combo and it instant executes them. Tell me that is not sick. All y'all in the comments probably going crazy for this right now.
จริงๆเอ้ยมันสม กับเป็นหมัดมังกร
I need to see straight W's for that.
แบบ
All right, so here it is.
แบบสมกับเป็น
I'm gonna show you guys another one.
หมัดมังกรมากขึ้นจริงครับ
Boom. And again. All right, here's the execution one more time.
แอนิเมชันคือจัดเต็มมาก
Boom. The next up we have Ember Annihilation, which is the X move.
ถ้าเขาจะ rework ขนาด
So we didn't get it too much, but we made it better.
นี้ ผม ตั้งให้เขาเปรียบ
Trust me on this. All right, peep this.
เปลี่ยนชื่อเกมอะไรแบบว่า ให้แบบค่อยเขาทำ เพิ่ม อีกอะ
As you guys can see, you can still control the dragon,
เออไหนๆมานานขนาดนี้แล้วนะครับ
but the V F X got improved a lot.
เป็น Blox Fruits
Look at this.
เอ่อ New World อะไรเงี้ยนะครับ
Dragon
แบบ rework ให้หมดอะไรเงี้ย ปรับทุกอย่างให้หมดไป
Come here.
ไหนๆขนาดนี้แล้วนะครับ
Boom.
แทบจะยก เกมใหม่อยู่แล้ว
All right, that's X move. There's another version of the X move when you hold the X. Watch. You can go on the dragon yourself.
อุ้ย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  อุ้ย
You can ride the dragon. Pause. But anyways. Boom.
สารภาพเลยนะครับตอนแรกอ่ะผมนึกว่า
Yes, sir.
หมัด Dragon Talon อัน
And then next up, we have the Infernal Vortex, which is a C move.
เนี้ยก็ อาจจะยังต่อ combo ไม่ได้
And you guys are gonna see this move is actually insane.
พอผมเห็นท่า X เป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ผมว่าต่อ combo ได้เว้ย ต่อ combo ได้เยอะเลย
Boom. So you drag him up to the air
ผมเชื่อว่าผู้เล่น เกมเนี้ยสรรหา combo ได้เยอะแยะครับ
and slam him back down. Boom. Boom.
จริงๆจริง
Let me know your thoughts on the new Dragon Talon.
เล่นกับโม จิแล้วหนึ่ง
Let me know what you guys think about the new weapons as well.
ครับที่ผมคิดออก
And let's get straight to the reworks, all right? So the first rework is the new reworked Blade Fruit. It was also previously known as Chop, but it got chopped away and got replaced by the Blade Fruit.
เบลด ฟรุต
Here we go. Here's the M ones.
ผล อันนี้คือผลเหรอ
Boom, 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 boom. All right, first up we have the Z move, which is Razor Cyclone. And peep that charge animation. Boom.
ทำไม เดี๋ยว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 ผมขอรีไปเพื่อความแน่ใจนะ ครับ
Here we go. New reworked Blade Fruit. It was also previously known as Chop, but it got chopped away and got replaced by the Blade Fruit.
ผลดาบ
Here we go.
ไม่ใช่ดาบเว้ยทุกคนแต่เป็นผลดาบเหรอ
Here's the M ones. Boom, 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 boom. All right, first up we have the Z move, which is Razor Cyclone, and peep that charge animation.
ผลดาบ
Boom.
Next up, we have Blade Dance. If you like spinning to win, this is your move to go. And again.
เชี่ย
And again.
ท่า X นะครับ อันนี้
And one more time, 'cause you can use this in the air too.
ท่า X อืม ท่า X หมุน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 
And now let's use the C move, which is called Saw Shredder. Here we go.
ท่า C
Boom. For a low tier fruit, this fruit is actually way too good.
อื ม
All right, and then we have the S move, which is Turbine Flight.
ท่า C แบบ ต้องแม่นๆเหมือนผลมืดเนาะดูทรงนะครับ เหมือนผล dark อะ
You are gone.
ถึงจะต่อ combo ได้
Last but not least,
ไม่รู้ว่า hitbox มันกว้างขนาดไหนนะ
the passive. I'm immune to all swords still. As you guys know, previously the fruit was also immune to swords, but now it has a nice little animation to it.
เฮ้ย เมื่อ ตีผลดาบดังแป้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 งอย่าบอกนะว่าถือขึ้นอีก เดี๋ยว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 ผมว่าครับไอ้ผลเนี้ย ก็ว่าผมว่าถ้าถ้าไอ้ท่า C มันน่าจะ hitbox เล็กนะ
Every single move, as long as it's by a sword.
ครับ แลกกับการที่มัน
Next up, we have the Diamond River.
น่าจะลด damage ผมว่านะ
All right, I look goofy with this.
อุ้ย
Hold on. All right, now that I hacked into Rip into the kit, first up, we have the transformation, which is the Z move.
เกมมัน ทำใหม่หมดจริงด้วย
All right, hold Z again, you transform to Diamond.
ผล Diamond Rework ครับ
It also damages them by a little bit. And then if you hold Z, you untransform. Boom. And untransform.
ผล Diamond Rework
The reason why you hold the Z move to untransform is because the Z move is an actual move while you're transformed. All right, think about that. There it is. All right, that's gonna be it for the Z move. Next up, we have the X move, which is known as Shard Storm. Here we go.
ท่า X นะครับปิ้ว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 
That boy get lit up.
มันคือผล Diamond โว้ย ผมก็ว่าทำไม skill มันคุ้นๆเหมือน ผลที่มีอยู่แล้วล่ะ
And let's go on to the C move, which is Shimmering Reflection.
อะไรเงี้ยนะครับ ตอนแรกผมพูดชื่อผิดไปนะ ผมไปพูดว่าผลหนาม มันไม่ใช่ผลหนาม
Boom.
มันก็หนามจริงๆอ่ะ พอมันเป็นแบบเนี้ย
The craziest move of this kit. So here we go.
อุ้ย มาละผมว่าผล
You are not saying you
Diamond น่าเล่นขึ้นเยอะเลยครับ โคตรน่าเล่นอ่ะแบบเนี้ย
And again, there we go.
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋ง
So guys, that's gonna be it for this showcase, and I hope you guys enjoyed the amazing new weapons and reworks that were shown. Again, keep in mind this is only the second trailer, and the third trailer will be the final trailer for this update. And as you guys all know, this one's gonna show the incredible dragon rework that everyone has been waiting for. And if you guys thought the stuff you saw in this trailer was crazy, then just wait. This final trailer is gonna blow y'all's mind. I'm telling y'all, the trailer will premiere on the twelfth of December, which is coming up very soon. Not only that, we'll also show you the release date of the Dragon update.
Trailer สุดท้ายนะครับมาวันที่สิบสาม
So make sure you turn on the notification, and we'll see you guys on the twelfth.
นะครับ เมื่อกี้นะครับ คือวันเวลา
Peace.
time zone บ้านเขาเนาะนะครับ เวลาบ้านเขาช้ากว่านะครับ จะมาวันที่สิบสามนะครับ เดือนหน้านะครับ เดือนธันวา เดือนหรือมันเดือนธันวาแล้ววะ เออ เดือนนี้เดือนอะไร หลงเดือนแล้วครับ โอเค นะครับ มาสิบสามธันวานะครับ trailer สุดท้ายนะครับ จะว่าไปเดือนอะไรวะผมดูเดือนแป๊บ อ่ะก็เดือนนี้นี่หว่า <laughs> นะครับ trailer นะครับ ไม่ใช่อัปเดตนะ นะครับ ยังมีตัวอย่างอีกทีวันที่ สิบสาม ธันวานะครับ ทุกคน โอ้ อันนี้น่าจะเป็นการ spoil ถึงเทลล่า เทลล่าอะไรล่ะเว้ย อืม หิวละ เออ นูเทลล่าเฉย โอ้ เมื่อกี้เป็น spoil trailer หน้านะครับผม ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้ โดยรวมแล้วพอมี trailer ตัวนี้มานะครับ บอกเลยได้เลยว่า การที่เขาปล่อยโสเกมไม่อัปเดตมาเป็นปีนะครับ ผมเริ่มสัมผัสได้ถึงความคุ้มค่าแล้วครับ เพราะว่ามันยังเหลือ trailer สุดท้ายอยู่เว้ย ประเด็นอะนะครับ ไอ้นี่เพิ่งปล่อยมา เอ่อ trailer ย่อยไปสอง trailer นะครับ แล้วก็ trailer ที่สองนะครับ รวมเป็นสามวิดีโอ ยังเหลือ trailer สุดท้ายในวันที่สิบสามอีก ผมว่าเริ่มคุ้มแล้วเว้ยนะครับ ถึงจะด่าเกมเรื่องโปรไปเยอะก็ตามแต่นะครับ แต่ถ้าในมุมแบบไม่ได้มองเรื่องนั้นก็คือ แอบคุ้มอยู่ครับ แอบคุ้มอยู่สำหรับในวันนี้นะครับ อืม สุดจริงนะครับ ใครคิดเห็นยังไง คุ้มค่าอะไรยังไงนะครับ จะให้เกณฑ์ให้คะแนนอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้นะครับผมนะ ไว้เจอกันที่ trailer หน้าหรือกับคอนเทนต์อื่นๆของ Blox Fruits นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ